นิทานเรื่องกำพร้าผีน้อย นานมาแล้วที่เมืองเมืองหนึ่งมีเด็กน้อยคนหนึ่งชื่อว่ากำพร้า ซึ่งกำพร้าพ่อแม่มาตั้งแต่เล็กๆ ดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยการเที่ยวขอทานเขากินไปเรื่อยๆ จนโตเป็นหนุ่ม แล้วเขาก็ออกจากเมืองมาทำไร่ทำนาอยู่ตามชนบท เมื่อข้าวและพืชไร่ชนิดต่างๆ ที่นายกำพร้าปลูกเอาไว้เจริญงอกงามขึ้น สัตว์หลากหลายชนิดก็พากันมากัดกิน แม้เขาจะทำกับดักสัตว์ไว้อย่างไร เครื่องตาข่ายดักสัตว์ที่ทำไว้ก็ขาดจนหมด ไม่สามารถไล่ให้ออกไปจากไร่นาได้ นายกำพร้าจึงขอให้สายไหมที่มีความเหนียวและทนทานของคนสวนที่พระราชทานมาให้กับดักสัตว์ วันหนึ่งหลังจากที่นายกำพร้านำกับดักสัตว์ที่ใช้สายไหมถักเป็นตาข่ายดักไว้วางไว้ตามจุดต่างๆในไร่แล้ว เขาก็ได้ยินเสียงช้างร้องดังรั่นไปทั่ว ด้วยความตกใจ นายกำพร้าจึงรีบวิ่งลงไปดูที่ไร่ของตน เห็นช้างตัวหนึ่งดิ้นทุรนทุรายเพราะติดกับดักอยู่ จึงเดินเข้าไปใกล้ๆช้างตัวนั้น ฝ่ายช้างด้วยความรักตัวกลัวตาย จึงร้องขอชีวิตจากชายหนุ่ม อย่าฆ่าข้าเลย ไว้ชีวิตข้าด้วยเถิด ชายหนุ่มจึงพูดกับช้างว่า ข้าไม่ฆ่าเจ้าหรอก แต่เจ้าต้องสัญญาก่อนว่าจะไม่เข้ามาทำลายไร่ของข้า หรือมาขโมยอ้อยของข้ากินอีก ช้างผงกหัวรับคำ พร้อมกับบอกว่า ข้าขอสัญญา ข้าจะปล่อย ถ้าท่านปล่อยข้าไป ข้าจะมอบงาวิเศษให้ท่าน แล้วนายกำพร้าก็ปล่อยช้างกลับเข้าป่าไป ส่วนช้างก็ถอดเอางาวิเศษข้างหนึ่งให้กับชายหนุ่มตามสัญญา ต่อมานายกำพร้าก็นำเครื่องดักสัตว์ไปดักสัตว์ที่ไร่อีก คราวนี้ได้ยินเสียงคำรามไปทั่วทั้งป่า นายกำพร้ารู้ว่าต้องมีสัตว์มาติดกับดักอย่างแน่นอน จึงเดินตามเสียงร้องนั้นไป แล้วชายหนุ่มก็พบว่ามีเสือมาติดกับดักของตนอยู่ เสือจึงร้องบอกชายหนุ่มว่า ไว้ชีวิตข้าเถิด แล้วข้าจะยอมเป็นลูกน้องของท่านตลอดไป และเมื่อใดที่ท่านมีเรื่องเดือดร้อน ข้าก็จะรีบมาช่วยท่านทันที แล้วนายกำพร้าก็ปล่อยเสือกลับเข้าป่าไปตามเดิม ครั้นเวลาล่วงเวลาผ่านไปหลายวัน นายกำพร้าก็ดักสัตว์ได้อีกหลายชนิด ทั้งอีเห็น พญาลุง รวมทั้งผีน้อยที่แอบมาขโมยกินอาหารที่น่าใส่ ซึ่งต่างก็สัญญาว่าจะขอเป็นลูกน้องนายกำพร้า และจากความเมตตาของชายหนุ่มที่ปล่อยสัตว์เหล่านั้นให้เป็นอิสระ จึงทำให้เขามีลูกน้องที่สำนึกในบุญคุณของเขาอยู่อย่างมากมาย กล่าวถึงงาช้างวิเศษที่นายกำพร้านำกลับมาไว้ในบ้าน มีสาวสวยนางหนึ่งชื่อว่านางสีดา อาศัยอยู่ในงาช้างวิเศษนั้น เมื่อนายกำพร้าไม่อยู่บ้านในเวลากลางวัน นางก็จะออกมาจากงาช้าง เพื่อปัดกวาดบ้านเรือนและหุงหาอาหารไว้อย่างพร้อมสรรพ พอตกเย็น นายกำพร้าก็กลับจากทำไร่ทำนา นางสีดาก็กลับเข้าไปในอยู่ในงาช้างตามเดิม ทำให้ชายหนุ่มแปลกใจยิ่งนักที่บ้านเรือนสะอาดสะอ้าน และมีอาหารคาวหวานเตรียมไว้ให้อย่างดี เมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้ทุกวัน นายกำพร้าจึงตัดสินใจทำทีออกไปว่าทำไร่ทำนาตามปกติ แต่กลับมาแอบซ่อนตัวอยู่หลังบ้าน เพื่อดูว่าผู้ใดหนอคือผู้ที่ใจดีเหลือเกิน ครั้นนางสีดาเห็นว่านายกำพร้าออกไปทำงานแล้ว ก็ออกจากงาช้าง เพื่อเก็บกวาดบ้านเรือนและหุงหาอาหารเตรียมไว้เหมือนเคย ฝ่ายนายกำพร้าเห็นสาวสวยออกมาจากงาช้าง ก็หลงใหลรักใคร่นางในทันที วันรุ่งขึ้น นายกำพร้าจึงออกไปหลบอยู่ที่เดิม เมื่อนางสีดาออกจากงาช้าง ชายหนุ่มก็ค่อยๆย่องไปที่งาช้างวิเศษ แล้วใช้ไม้ทุบจนแตก นางสีดาจึงไม่สามารถกลับเข้าไปอยู่ในงาช้างได้อีก จึงตกลงปลงใจอยู่กินฉันสามีภรรยากับนายกำพร้า นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เนื่องจากนายกำพร้ามีภรรยาสาวสวยที่คอยปฏิบัติสามีทุกอย่าง จึงทำให้ข่าวคราวความสวยงามและกิริยาที่น่ารักอ่อนหวานของนางสีดาแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว จนได้ยินถึงพระราชา ทำให้พระราชาต้องเสด็จมาแอบดูนางสีดาด้วยพระองค์เอง ซึ่งเมื่อได้ยลโฉมนาง พระราชาก็ตกหลุมรักนางตั้งแต่แรกพบ ครั้นอยากได้นางมาเป็นมเหสี แต่ก็กลัวว่าประชาชนจะติเตียนว่าแย่งภรรยาของชาวบ้าน พระราชาจึงปรึกษาหารือกับขุนนางคนสนิทว่าต้องทำอย่างไรจึงจะได้นางสีดามาเป็นภรรยาของตน ขุนนางคนสนิทจึงออกอุบายให้พระราชาท้าพนันแข่งขันชนวัวชนไก่และแข่งเรือกับนายกำพร้า ถ้านายกำพร้าแพ้ นางสีดาก็ต้องถูกยึดมาให้พระราชา แต่ถ้าพระราชาเป็นฝ่ายแพ้ก็ต้องยกเมืองให้นายกำพร้า ซึ่งพระราชาก็เห็นดีด้วย จึงส่งสารท้าพนันไปถึงนายกำพร้า ครั้นนายกำพร้าได้รับสารท้าพนันของพระราชา จึงกล่าวกับนางสีดาด้วยความวิตกกังวลว่า พี่คงต้องเสียน้องให้กับพระราชาเป็นแน่ เพราะพี่เป็นเพียงชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่ง จะเอาสิ่งใดไปสู้กับพระราชา แต่นางสีดากลับบอกกับนายกำพร้าว่า พี่ลืมไปแล้วหรือว่า พี่ยังมีพวกสัตว์ต่างๆที่เป็นเพื่อนพี่อยู่มากมาย พี่ลองขอความช่วยเหลือดูสิจ๊ะ นายกำพร้าได้ยินดังนั้นก็นึกขึ้นได้ จึงรีบเดินทางไปหาเพื่อนๆที่อยู่ในป่าทันที
ณ กลางป่าลึก เสือเห็นนายกำพร้าเดินมา หน้าตาเศร้าหมอง จึงเข้าไปถามไถ่ด้วยความเป็นห่วงว่า ท่านมีเรื่องเดือดร้อนอะไร จึงเข้ามาหาข้าในป่านี้ แล้วนายกำพร้าก็เล่าเรื่องราวของการท้าพนันแข่งขันชนวัวของพระราชาให้เสือฟัง ซึ่งเสือก็ยิ้มปลอบใจเพื่อนด้วยว่า ไม่เป็นไรหรอกท่าน ไม่ต้องกลัวนะ ข้าแปลงเป็นวัวได้ ข้าจะไปแข่งชนวัวให้ท่าน ท่านจงรับคำท้าของพระราชา นัดวันชนวัวให้เรียบร้อยแล้วมาบอกข้า นายกำพร้าเห็นเสือรับคำรับปากช่วยเหลือก็ดีใจเป็นยิ่งนัก กลับมารับคำท้าของพระราชาด้วยความสบายใจ เมื่อถึงกำหนดวันแข่งขันชนวัว ทั้งสองฝ่ายก็ปล่อยวัวของตนเข้าสู่สนาม วัว วัวแปลงของนายกำพร้าวิ่งมาชนวัวของพระราชาจนถอยกู แต่เมื่อได้กลิ่นสาบเสือลอยมาติดจมูก วัวของพระราชาก็ตกใจสุดขีด วิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต แต่วัวแปลงก็วิ่งไล่ไปกัดคอวัวพระราชาจนตาย ทำให้นายกำพร้าชนะการแข่งขันชนวัวกับพระราชา วันต่อมาก็เป็นการแข่งขันชนไก่ คราวนี้อีเห็นที่นายกำพร้าปล่อยไป ก็เดินทางมาหาด้วยตนเอง เพื่อแปลงเป็นไก่ของนายกำพร้าเข้ามาชนกับไก่ของพระราชา ซึ่งผลของการแข่งขันก็ปรากฏว่า ไก่ของพระราชาถูกไก่แปลงกัดตายเช่นเดียวกัน จนถึงการแข่งขัน เรือพญาลุงก็รู้ข่าวว่าพระราชาคิดอุบายชั่วร้ายมากลั่นแกล้งนายกำพร้าผู้มีพระคุณ จึงบินมาช่วยเหลือ โดยแปลงเป็นเรือของพระนายกำพร้าแข่งกับเรือของพระราชา พอเริ่มการแข่งขันได้สักพัก พญาลุงก็บันดาลให้เรือของพระราชา ล่มลงกลางแม่น้ำ จากนั้นก็สั่งให้พวกรุ้งทั้งหลายมาจิกกินทุกคนที่กำลังล่องลอยคอในน้ำให้หมด ซึ่งรวมถึงพระราชาด้วย เมื่อพระราชาตายไปแล้ว วิญญาณก็หลุดออกจากร่าง ร่องลอยไปเรื่อยๆ จนไปพบบ้างตัวหนึ่ง ผีพระราชาจึงบอกกับบ้างว่า เจ้าอาศัยอยู่ในเมืองของข้า และข้าเป็นวิญญาณพระราชาแห่งเมืองนี้ เจ้าต้องช่วยเรียกวิญญาณของนางสีดามาให้ข้า บ้างสำนึกในบุญคุณของพระราชา จึงเรียกวิญญาณของนางสีดาด้วยเสียงที่โหยหวน โดยครั้งแรกที่นางสีดาได้ยินเสียงบ้าง ก็ไม่สบายล้มเจ็บลงทันที ผู้ใดรักษาอย่างไรก็ไม่หาย แต่บ้างก็มาลอกเรียกวิญญาณของนางสีดาอีกครั้งเป็นครั้งที่สอง คราวนี้นางสีดาได้แต่กรีดร้อง แล้วเป็นลมล้มสลบไป ซึ่งนายกำพร้าก็พยายามช่วยเหลือนางอย่างเต็มกำลัง และในที่สุด บ้างก็มาร้องเรียกวิญญาณของนางสีดาเป็นครั้งที่สาม จนวิญญาณของนางหลุดออกจากร่าง ล่องลอยไปอยู่กับวิญญาณของพระราชา สร้างความเสียใจให้กับนายกำพร้าที่ต้องสูญเสียภรรยาสุดที่รักไป อย่างไม่มีวันกลับ และไม่สามารถช่วยอะไรนางได้เลย กล่าวถึงเพื่อนๆของนายกำพร้า ทั้งเสือ อีเห็น พญารุ้ง และผีน้อย ต่างก็พากันมาอยู่ที่บ้านของนายกำพร้า ร่วมกันปรึกษาหารือ เพื่อหาหนทางช่วยเหลือนายกำพร้ากับนางสีดา ซึ่งผีน้อยได้เอ่ยขึ้นว่า ตัวนางยังอุ่นๆอยู่ แสดงว่านางยังไม่ตาย แต่ถูกเลี่ยงวิญญาณไป นายกำพร้าได้ยินเช่นนั้น ก็คลายความเศร้าโศกลงได้บ้าง พูดกับผีน้อยว่า แล้วเจ้าจะให้ข้าทำอย่างไร ผีน้อยจึงบอกว่า ท่านอย่าเพิ่งเผานางสีดา ข้าจะไปตามดูว่าวิญญาณของนางอยู่ที่ใด กล่าวจบ ผีน้อยก็หายวับไป นายกำพร้าจึงจัดศพของนางสีดาไว้อย่างดี และยังไม่นำร่างของนางไปเผาแต่อย่างใด ผีน้อยร่องรอยตามหาวิญญาณของนางไปทั่ว จนเห็นดวงวิญญาณที่น่าสงสัยดวงหนึ่ง ผีน้อยจึงร้องถามว่า เจ้าเป็นวิญญาณของผู้ใด เราเป็นวิญญาณของนางสีดาที่ถูกบ้างตัวหนึ่งเรียกบังคับให้มาหาวิญญาณของพระราชา ผีน้อยจึงบอกกับนางสีดาว่า ข้าเป็นเพื่อนของนายกำพร้า จะมาช่วยท่าน บอกมาเถิดจะให้ข้าทำอย่างไร วิญญาณของนางสีดาจึงบอกกับผีน้อยว่า ท่านก็ต้องจับบ้างตัวนั้นให้ได้ และนำไปยังโลกมนุษย์ จากนั้นให้บ้างร้องเรียกวิญญาณของเรากลับเข้าร่างดังเดิม เมื่อผีน้อยรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้ว จึงออกติดตามหาบ้าง จนพบและออกอุบายเข้าไปตีสนิทกับบ้าง จากนั้นจึงกลับไปบอกนายกำพร้า พร้อมกับให้นายกำพร้าสานข้องที่ใส่ปลาของชาวอีสานสำหรับจับบ้างให้ได้ ซึ่งผีน้อยก็ได้นำข้องที่สานด้วยไม้ไผ่กลับไปหาบ้าง และบอกกับบ้างว่า ข้องนี้เป็นข้องวิเศษ ถ้าท่านเข้าไปในข้องแล้วออกมาไม่ได้ จะถือว่าท่านเป็นผู้วิเศษ บ้างอยากแสดงให้เห็น ผีน้อยเห็นว่าตนเป็นผู้วิเศษจึงเข้าไปในข้อง แล้วใช้เท้ายันออกมา ปรากฏว่าข้องสานด้วยไม้ไผ่ก็แตกออกอย่างง่ายดาย ผีน้อยจึงกล่าวกับบ้างว่า ท่านเป็นผู้วิเศษจริงๆ สร้างความกระหยิ่มยิ้มย่องให้กับบ้างที่คิดว่าตนเป็นผู้วิเศษยิ่งนัก แล้วผีน้อยก็กลับมาหานายกำพร้า บอกให้ชายหนุ่มสานข้องให้อีก แต่คราวนี้ขอให้นำลวดมาสานแทนไม้ไผ่ เมื่อสานเสร็จผีน้อยก็รีบนำข้องไปหาบ้าง พร้อมกับบอกว่า ถ้าท่านเข้าไปในข้องนี้แล้วสามารถออกได้เหมือนเดิม ข้าจะขอเป็นทาสของบ้างผู้วิเศษตลอดไป ฝ่ายบ้างที่กำลังหลงตัวเองว่าเป็นผู้เก่งกล้ามุดเข้าไปในข้องลวดได้ แต่ครั้งนี้ไม่ว่าจะถีบจะยันอย่างไรก็ไม่สามารถออกมาจากข้องได้ ผีน้อยจึงเอาฝาข้องมาปิดไว้อย่างหนาแน่น แล้วรีบนำบ้างให้กับนายกำพร้าที่บ้านทันที เมื่อบ้างเห็นนายกำพร้าร้องอ้อนวอนขอชีวิตจนเสียงหลง นายกำพร้าจึงกล่าวว่า ข้าจะไว้ชีวิตเจ้า แต่เจ้าก็ต้องร้องเรียกวิญญาณของนางสีดาให้กลับมาเข้าร่างเหมือนเดิม ไม่เช่นนั้นข้าจะฆ่าเจ้าให้ตายตกไปตามกัน ด้วยความรักกลัวกลัวตาย บ้างรับคำอย่างไม่มีเงื่อนไข โดยมีนายกำพร้าคอยเฝ้าดูนางสีดาอย่างใกล้ชิด แล้วบ้างก็ลอกร้องเรียกวิญญาณของนางสีดา ซึ่งหลังจากที่บ้างส่งเสียงร้องเรียกในครั้งแรก มือของนางสีดาก็เริ่มกระดุกกระดิกได้ พอเป็นครั้งที่สอง นางก็ฟื้น แต่ไม่สามารถลุกขึ้นมาได้ เพราะยังมีอาการของคนเจ็บป่วยอยู่ จนบ้างเรียกเป็นครั้งที่สาม คราวนี้นางสีดาก็หายเป็นปกติ ครั้นทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว บ้างก็ร้องขอให้นายกำพร้ารีบปล่อยตนเสียที แต่ชายหนุ่มเห็นว่าถ้าปล่อยบ้างไปแล้ว บ้างอาจจะกลับไปหาวิญญาณของพระราชา แล้วเรียกวิญญาณของนางสีดาไปได้อีก จึงหลอกบ้างว่า ขอดูสิ่งที่เจ้าใช้เรียกวิญญาณของคนหน่อยได้ไหม ข้าอยากเห็นเป็นบุญตา บ้างผู้หลงใหลได้ปลื้มกับคำชม ก็แลบลิ้นออกมาให้ดู นายกำพร้าจึงใช้มีดฟันลิ้นบ้างจนขาด แทนที่จะปล่อยบ้างไป ทำให้บ้างพูดไม่ได้ ร้องไม่ชัด และไม่สามารถเรียกวิญญาณของใครได้อีกนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ส่วนชาวเมืองทั้งหลายก็เห็นว่านายกำพร้าเป็นผู้ชนะการแข่งขัน จึงพร้อมใจกันยกบ้านเมืองของให้นายกำพร้าครอบครองตามสัญญาของพระราชา ดังนั้นเมืองแห่งนี้ก็มีท้าวกำพร้าเป็นพระราชา และมีนางสีดาเป็นพระมเหสี ทั้งสองพระองค์ช่วยกันปกครองบ้านเมืองด้วยความเมตตาธรรม ทำให้บ้านเมืองเจริญรุ่งเรือง และอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขสืบไป